แต่ถ้าเราไปซื้อเนื้อสัตว์ที่ตายแล้วที่เขาฆ่ามาแล้วเราเองไม่ได้มีเจตนาไม่ได้เห็นไม่ได้ยินและไม่รังเกียจว่าเขาฆ่ามาเพื่อเรา เรากินก็ไม่ได้รับวิบากกรรม สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันข้อคิดข้อธรรมกับคุณผู้ชม ในเรื่องของวิบาก ที่ทำผิดศีลข้อที่ 1นะครับ ก็คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือปาณาติบาตนั่นเองนะครับ ที่หลายๆท่านเองอาจจะประกอบอาชีพในเรื่องของการค้าขายเนื้อสัตว์ หรืออาจจะต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อที่จะทำเป็นอาหาร หรือบางท่านเองอาจจะไม่ได้ฆ่าเอง อาจจะไปให้คนอื่นฆ่าให้ หรือบางท่านเองก็ อาจจะมีส่วนร่วม ในการที่ทำสัตว์มีชีวิตเหล่านั้นให้เขาเสียชีวิต ก็เกิดความคิดว่าวิบากกรรมเหล่านี้เราจะมีส่วนในการได้รับผลมากน้อยแค่ไหน ก็ในเรื่องศีลข้อที่ 1นี้นะครับ พระพุทธองค์ท่านก็ให้งดเว้น จากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือว่ามนุษย์ด้วยกัน ก็อย่าเบียดเบียนไปทำร้ายหรือไปฆ่ากัน ที่เขายังมีชีวิตอยู่ให้เขาได้รับความทุกข์ทรมาน หรืออาจจะเป็นฆ่าเล่น ฆ่าเพื่อความสนุกสนาน อย่างเช่นคนที่ชอบล่าสัตว์ ก็ฆ่าเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานเป็นเกมกีฬาแบบนี้ หลายๆท่านเองก็อาจจะเกี่ยวข้องหรือมีส่วนในการข้องแวะกับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในประเภทต่างๆเหล่านี้ ก็อาจจะเกิดความคิดว่าการกระทำแบบนี้เราเองมีส่วนที่จะได้รับผลวิบากกรรมหรือไม่ และจะได้รับผลวิบากกรรมอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งในศีลข้อที่ 1นี้นะครับก็จะมี2แบบด้วยกันแบบทั่วไปหรือแบบปุถุชนนี้นะครับก็ ให้มีเจตนางดเว้น จากการฆ่าสัตว์ที่มีชีวิต คือสัตว์ที่มีชีวิตมีวิญญาณที่ก้าวลงก็อย่าไปทำร้ายเขาอย่าไปฆ่าเขา ไม่ว่าจะทำเพื่อความบันเทิงหรือฆ่าเพื่อนำมาเป็นอาหารทั้งเดรัจฉานและก็มนุษย์ ส่วนถ้าการปฏิบัติแบบอริยะก็คือเป็นผู้ที่เว้นขาดเลยก็คืองดเว้นเว้นขาดไม่คิดที่จะฆ่าทำร้ายสัตว์ที่มีชีวิต ก็จะอยู่ด้วยความมีเมตตามีความกรุณาเป็นปกติ เพราะผู้ที่มีความเมตตามีความกรุณานั้น จะไม่คิดทำร้ายหรือเบียดเบียนหรือไปฆ่าผู้อื่นอย่างแน่นอน แต่ถ้าผู้ที่ไม่อยู่ด้วยความมีเมตตาต่อผู้อื่นต่อสัตว์อื่นไม่มีความกรุณาต่อผู้อื่นต่อสัตว์อื่นแน่นอนก็ย่อมจะมีพยาบาทมีอาฆาตมีความคับแค้นใจ เมื่อมีความอาฆาตพยาบาทก็ย่อมจะไปทำร้ายไปเบียดเบียนหรือไปฆ่าผู้อื่นไปฆ่าสัตว์อื่นได้ ฉะนั้นผู้ที่อยู่ด้วยความไม่มีเมตตาไม่มีความกรุณา แน่นอนว่าจะต้องได้รับผลวิบากกรรมอยู่3อย่าง ถ้าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไปฆ่ามนุษย์ด้วยกันเขาก็จะได้รับวิบากอยู่3อย่าง คือจะได้รับวิบากทันควัน เขาก็จะได้อัตภาพนั้นคือความทุกข์กายมีความทุกข์ใจ และนอกจากนี้วิบากกรรมยังส่งผลในเวลาต่อมาด้วย ส่งผลในเวลาต่อมาอย่างเช่นเขาอาจจะถูกจับถูกทำร้ายถูกประจานหรืออาจจะถูกลงทัณฑ์ก็ได้ และยังไม่พอวิบากกรรมนั้นยังส่งผลในเวลาต่อมาอีกด้วยก็คืออาจจะข้ามภพข้ามชาติเมื่อตายไปก็อาจจะเปลี่ยนภพไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดีหรือที่เรียกว่าทุคติภูมิก็คือไปเกิดเป็นสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย วิบากกรรมจะส่งผลแบบนี้ ส่วนจะหนักจะเบานั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าถ้ามีเจตนาที่อยากจะไปทำร้ายไปฆ่าสัตว์อื่นไปฆ่าผู้อื่นด้วยความที่มีจิตอาฆาตพยาบาทมาก และยิ่งถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมก็ยิ่งจะมีวิบากกรรมมาก วิบากกรรมอย่างหนักพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ส่วนวิบากกรรมอย่างเบาของผู้ที่ทำปาณาติบาตหรือทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงทำสัตว์มีชีวิตให้ถึงแก่ความตาย ก็จะทำให้เป็นคนที่มีอายุสั้น เกิดมาแล้วก็อาจจะตายก่อนวัยอันควรยังเด็กอยู่ก็อาจจะมีเหตุปัจจัยทำให้เสียชีวิตก่อนวัยอันควรหรือกำลังเติบโตกำลังวัยรุ่นกำลังมีอนาคต ก็มีเหตุปัจจัยที่ทำให้เสียชีวิตนี่ก็เป็นวิบากกรรมอย่างเบาจากการที่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเคยฆ่าผู้อื่น แต่ถ้าไม่มีเจตนาที่จะทำให้สัตว์มีชีวิตเหล่านั้นถึงแก่ความตายหรือชีวิตตกล่วงไป ก็อาจจะเป็นการที่มีเจตนาทรมานเขาทำร้ายเขาตบตีเขาด้วยฝ่ามือด้วยก้อนดินทำร้ายทรมานเขาต่างๆนานาแบบนี้ก็จะได้รับวิบากกรรมอย่างเบาคือ จะทำให้เป็นคนที่มีโรคมาก ก็จะได้รับผลวิบากกรรมเช่นเดียวกันถ้าหากมีเจตนาที่จะเบียดเบียนผู้อื่นทำร้ายผู้อื่นทำให้เขาได้รับความทุกข์ทรมาน วิบากกรรมอย่างหนักก็จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเช่นเดียวกัน และวิบากกรรมนี้มันก็ส่งผลเลยณปัจจุบันไม่ต้องรอ เมื่อไปฆ่าเขาเมื่อไปเบียดเบียนเขาไปทำร้ายเขาแน่นอนว่าก็ย่อมอยู่ไม่เป็นสุขนั่นแหละคือวิบากกรรมในปัจจุบันก็จะต้องอยู่อย่างคนที่มีความทุกข์และก็ยังจะได้รับวิบากกรรมในเวลาต่อมาด้วยเขาอาจจะไปแจ้งความอาจจะทำร้ายกลับหรือเขาเองก็อาจจะเอาคืนทางใดทางหนึ่งวิบากกรรมในเวลาต่อมามันก็จะส่งผลและก็ยังส่งผลในเวลาต่อมาอีกด้วยก็คืออาจจะส่งผลในภพชาติหน้าถ้ายังไม่กลับตัวกลับใจ ฉะนั้นถ้าเห็นโทษแบบนี้เห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วก็ทำคืนตามธรรมคือกลับตัวกลับใจแล้วก็สำรวมระวังต่อไป อันไหนที่เคยทำผิดพลาดไปแล้วเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเคยทำร้ายเคยเบียดเบียนผู้อื่นก็ละเลิกเสียเมื่อเราละเลิกแล้วก็อย่าไปชักชวนให้คนอื่นทำร้ายหรือไปฆ่าสัตว์ไปทำร้ายผู้อื่นและก็อย่าไปยินดีหรือไปสรรเสริญผู้ที่กระทำปาณาติบาตไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไปทำร้ายไปฆ่าผู้อื่นด้วย พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าถ้าเราเองยังต้องบริโภคเนื้อสัตว์ ถึงแม้ว่าเราเองไม่ได้ฆ่า เราเองก็ยังบริโภคได้ก็คือเราเองก็อาจจะไปซื้อตามท้องตลาด ที่เขามีการฆ่าอยู่แล้วเพราะเนื้อเหล่านั้นเขาไม่ได้ฆ่ามาเพื่อเรา เราเองก็ไม่ได้ยินว่าเขาฆ่ามาเพื่อเรา และเราเองก็ไม่ได้รังเกียจสัตว์เหล่านั้นสามประการนี้เราไม่ได้เห็น เราไม่ได้ยินเราไม่รังเกียจว่าเขาฆ่ามาเพื่อเรา เราเองก็บริโภคเนื้อสัตว์ได้อย่างปลอดภัยไม่มีวิบากกรรม เพราะเราเองไม่ได้มีเจตนาไม่ได้ไปสั่งฆ่าไม่ได้ไปชักชวนเขาหรือไม่ได้ไปยินดีไปสรรเสริญผู้ที่ฆ่า เพราะว่าเขาฆ่าของเขาอยู่แล้วดังนั้นผู้ที่สร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างใดคือเขาทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง เขาก็จะเป็นผู้ที่รับผลในกรรมนั้น ดังนั้นสัตว์ที่มันตายไปแล้วไม่มีชีวิตแล้วเราเองจะเอาเนื้อไปเผาจะเอาเนื้อไปย่างจะไปทำอะไรก็ได้มันก็ไม่ได้รับวิบากกรรมเพราะสัตว์เหล่านั้นไม่ได้มีชีวิตแล้ว ฉะนั้นในศีลข้อที่ 1พระพุทธเจ้าท่านจึงให้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือไม่ทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงหรือเสียชีวิตไป แต่ถ้าเราไปซื้อเนื้อสัตว์ที่ตายแล้วที่เขาฆ่ามาแล้วเราเองไม่ได้มีเจตนาไม่ได้เห็นไม่ได้ยินและไม่รังเกียจว่าเขาฆ่ามาเพื่อเรา เรากินก็ไม่ได้รับวิบากกรรม แต่การกินหรือการบริโภคเนื้อสัตว์เหล่านั้นก็เพียงแค่ยังอัตภาพนี้ให้ชีวิตนี้ดำเนินต่อไปเพื่อที่ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในโลกนี้ ไม่ได้กินเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนาน อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสในเรื่องของอาหาร ก็คือเวลาที่เรากินเนื้อสัตว์หรือกินอาหารก็เปรียบเสมือนกำลังบริโภคเนื้อบุตรคือกำลังกินเนื้อลูกของตัวเอง เมื่อเราพินิจพิจารณา หรือเราวางจิตแบบนี้ ก็จะทำให้เรานั้นไม่กำหนัดไม่เพลิดเพลินไม่สนุกสนานอยู่กับการกินเนื้อสัตว์ การบริโภคแบบนี้ก็จะไม่ได้รับวิบากกรรมเพราะเราไม่ได้ทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่อยากรู้ว่า วิบากกรรมทั้งหนักและเบาในการประพฤติผิดศีลข้อที่ 1นั้นจะได้รับวิบากกรรมอะไรบ้างวิบากกรรมอย่างเบาก็จะทำให้อายุสั้นวิบากกรรมอย่างหนักก็จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยครับ กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุครับ